อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ ผู้วินิจฉัยบทที่ สามถึงสิบห้า ลูกาบทที่ หก ข้อที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสอง ผู้วินิจฉัยบทที่ สิบสาม กำเนิดของแซมสัน คนอิสราเอลได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรพระยาเวห์อีก ดังนั้นพระยาเวห์จึงทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของคนฟิลิสเตีย สี่สิบ ปี มีชายคนหนึ่งเป็นชาวเมืองโสราคนเผ่าดาน ชื่อมาโนอา ภรรยาของเขาเป็นหมันไม่มีบุตร ทูตของพระยาเวห์มาปรากฏแก่หญิงนั้น กล่าวแก่นางว่า นี่นะเจ้าเป็นหมันไม่มีบุตร แต่เจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย ฉะนั้นบัดนี้จงระวังอย่าดื่มเหล้าองุ่นหรือของมึนเมาและอย่ากินของมลทินทุกอย่าง เพราะนี่แน่เจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย อย่าให้มีดโกนถูศีรษะของเขา เพราะเด็กนั้นจะเป็นนาสี แด่พระเจ้าตั้งแต่เกิด และเขาจะเริ่มช่วยกู้คนอิสราเอลให้พ้นจากมือของคนฟิลิสเตีย หญิงคนนั้นจึงไปบอกสามีว่าคนของพระเจ้ามาหาฉัน ลักษณะภายนอกของท่านเหมือนทูตของพระเจ้าน่ากลัวนักฉันไม่ได้ถามท่านว่ามาจากไหน และท่านก็ไม่บอกชื่อของท่านแก่ฉัน แต่ท่านบอกฉันว่านี่นะเจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย ฉะนั้นอย่าดื่มเหล้าองุ่นหรือของมึนเมา อย่ากินของมลทินทุกอย่าง เพราะเด็กนั้นจะเป็นนานาซี แด่พระเจ้าตั้งแต่เกิดจนตาย แล้วมาโนอาก็วิงวอนพระยาเวห์ว่า ข้าแต่องค์เจ้านาย โปรดให้คนของพระเจ้า ผู้ซึ่งพระองค์ทรงใช้มานั้น มาหาข้าพระองค์ทั้งสองอีก เพื่อสอนพวกข้าพระองค์ว่าควรทำอย่างไรแก่เด็กที่จะเกิดมานั้น และพระเจ้าทรงฟังเสียงของมาโนอา และทูตของพระเจ้ามาหาหญิงนั้นอีก เมื่อนางนั่งอยู่ในทุ่งนา แต่มาโนอาสามีของนางไม่ได้อยู่ด้วย หญิงนั้นก็รีบวิ่งไปบอกสามีว่านี่น่ะบุรุษผู้มาหาฉันเมื่อวันก่อนนั้นได้มาปรากฏแก่ฉันอีก มาโนอาก็ลุกขึ้นตามภรรยาไป เมื่อมาถึงบุรุษนั้นเขาจึงกล่าวว่าท่านเป็นบุรุษผู้ที่พูดกับผู้หญิงคนนี้หรือ ผู้นั้นตอบว่าเราเอง มาโนอาจึงกล่าวว่าเมื่อถ้อยคำของท่านเป็นจริงแล้ว ชีวิตเด็กคนนั้นจะเป็นอย่างไรและเขาจะทำอย่างไร และทูตของพระยาเวห์บอกแก่มาโนอาว่าทุกสิ่งที่เราได้บอกหญิงนั้นก็ให้นางใส่ใจปฏิบัติ อย่าให้นางกินสิ่งใดๆที่ได้มาจากเถาองุ่นอย่าให้นางดื่มเหล้าองุ่น หรือของมึนเมาอย่ากินของมลทินทุกอย่างให้นางปฏิบัติตามทุกสิ่งที่เราสั่งไว้ มาโนอากล่าวกับทูตของพระยาเวห์ว่าขอท่านรออยู่ก่อน พวกเราจะไปเตรียมลูกแพะตัวหนึ่งให้ท่าน ทูตของพระยาเวห์บอกมาโนอาว่าถึงเจ้าจะให้เรารอเราก็จะไม่กินอาหารของเจ้าแต่ถ้าเจ้าจะจัดเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเจ้าจงถวายแด่พระยาเวห์ เพราะว่ามาโนอาที่ไม่ทราบว่า ท่านผู้นั้นเป็นทูตของพระยาเวห์ มาโนอาถามทูตของพระยาเวห์ว่าท่านชื่ออะไร เพื่อว่าเมื่อถ้อยคำของท่านเป็นจริงแล้วเราจะได้ให้เกียรติท่าน ทูตของพระยาเวห์บอกเขาว่าถามชื่อเราทำไมเราชื่อเราก็อัศจรรย์เกินความเข้าใจของเจ้ามาโนอาก็เอาลูกแพะกับธัญบูชามาถวายบนศิลาแด่พระยาเวห์ ผู้ทรงทำการอัศจรรย์ขณะที่มาโนอาและภรรยาเฝ้ามองอยู่ และเมื่อเปลวไฟจากแท่นบูชาพุ่งขึ้น ไปสวรรค์ทูตของพระยาเวห์ก็ขึ้นไปตามเปลวไฟแห่งแท่นบูชาขณะที่มาโนอาและภรรยาคอยดูอยู่และพวกเขาก็ซบหน้าลงถึงดิน ทูตของพระยาเวห์ไม่ปรากฏ แก่มาโนอาหรือภรรยาของเขาอีกเลยแล้วมาโนอาจึงทราบว่าผู้นั้นเป็นทูตของพระยาเวห์และมาโนอาพูดกับภรรยาของตนว่าเราคงจะตายแน่ๆเพราะเราได้เห็นพระเจ้า แต่ภรรยาบอกเขาว่าถ้าพระยาเวห์ทรงหมายจะฆ่าเราเสียพระองค์คงไม่รับเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและธัญบูชาจากมือของเราหรือทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้ ทั้งหมดแก่เราหรือประกาศเรื่องเช่นนี้แก่เราในเวลานี้หญิงนั้นก็คลอดบุตรชายและเรียกชื่อเขาว่าแซมสันเด็กนั้นก็เติบโตขึ้นและภรรยาพระยาเวห์ทรงอวยพรเขาและพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็ทรงเริ่มเร้าใจขึ้น พระยาเวห์ก็ทรงเริ่มเร้าใจเขาที่ มาหะเนดานระหว่างเมืองโสรากับเมืองเอชทาโอ ผู้วินิจฉัยบทที่สิบสี่ แซมสันแต่งงานแซมสันได้ลงไปยังเมืองทิมนาและได้เห็นผู้หญิงฟิลิสเตียคนหนึ่งในเมืองทิมนาและเขาจึง ขึ้นมาบอกบิดามารดาของเขาว่าลูกเห็นผู้หญิงฟิลิสเตียคนหนึ่งในเมืองทิมนาบัดนี้ไปขอนางให้เป็นเมียลูกทีแต่บิดาและมารดาเขา กล่าวกับเขาว่าจะหาเมียในหมู่ญาติพี่น้องของเขาเจ้าเจ้าหรือในชนชาติทั้งหมดของเราไม่ได้หรือเจ้าจึงจะไปรับหญิงจากคนฟิลิสเตียที่ไม่เข้าสุนัตมาเป็นเมียของเจ้าแต่แซมสันกล่าวกับบิดาว่าไปขอนางให้ลูกทีเพราะนางต้องตาต้องใจลูกมากบิดามารดาไม่ทราบว่าเรื่องนี้เป็นมา เรื่องนี้เป็นมาจากพระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงหาช่องทางที่จะต่อสู้พวกฟิลิสเตีย ในเวลานั้นพวกฟิลิสเตียมีอำนาจเหนืออิสราเอล เหนืออิสราเอล ส่วนแซมสันก็ลงไปยังเมืองทิมนากับบิดามารดา เมื่อมาถึงสวนองุ่นของทิมนานี่นะมีสิงโตหนุ่มตัวหนึ่งคำรามใส่ท่านพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็เสด็จมาเหนือท่านอย่างฉับพลัน ท่านจึงฉีกสิงโตออกอย่างคนฉีกลูกแพะ ทั้งที่ไม่มีอะไรในมือ แต่ท่านไม่ได้บอกให้บิดาหรือมารดาทราบว่าท่านได้ทำอะไรไป ท่านก็ลงไปพูดคุยกับหญิงนั้น นางต้องตาต้องใจแซมสันมาก หลายวันต่อมาท่านก็กลับไปเพื่อรับนางมาเป็นภรรยา ท่านได้แวะไปดูซากสิงโต และนี่นะมีผึ้งฝูงหนึ่งทำรังอยู่ในซากสิงโตนั้น มีน้ำผึ้งด้วย แซมสันก็ยื่นมือกวาดเอารวงผึ้งมาเดินไปกินไปจนมาถึงบิดามารดา ท่านจึงแบ่งให้บิดามารดากินด้วย แต่ท่านไม่ได้บอกว่าน้ำผึ้งนั้นมาจากซากสิงโต แล้วบิดาของท่านก็ลงไปหาหญิงนั้นและแซมสันจัดงานเลี้ยงที่นั่น ดังที่คนหนุ่มๆเขาทำกันและเมื่อประชาชนเห็นท่านแล้ว จึงนำเพื่อนสามสิบคนให้มาอยู่กับท่าน แซมสันกล่าวกับพวกเขาว่าให้เขาทายปริศนาพวกเจ้าสักข้อหนึ่งเถิดถ้าทายได้ก่อนจบการเลี้ยงเจ็ดวันข้าจะให้เสื้อป่านสามสิบชุดและเสื้อเที่ยวงานสามสิบชุดด้วย ถ้าพวกเจ้าทายไม่ได้ก็ต้องให้เสื้อป่านสามสิบชุดกับเสื้อเที่ยวงานสามสิบชุดแก่ข้า พวกเขาก็ตอบท่านว่าทายมาเถิดเราจะฟัง ดังนั้นแซมสันจึง กล่าวกับเขาทั้งหลายว่ามีของกินออกมาจากตัวผู้กินมีของรสหวาน ออกมาจากตัวที่แข็งแรง ในสามวันพวกเขาก็ยังแก้ปริศนาไม่ได้ พอถึงวันที่เจ็ดพวกเขากับภรรยาของแซมสันว่าจงล่อหลอกผัวเจ้าให้แก้ปริศนานี้แก่เรา มิฉะนั้นเราจะเอาไฟเผากับเจ้า กับบ้านบิดาของเจ้าเสีย เจ้าเชิญเรามาโดยหวังจะทำให้เรายากจนหรือภรรยาของแซมสันไปร้องไห้กับแซมสันว่าเธอเกลียดฉันหรือไม่รักฉัน เธอทายปริศนาแก่ชาวเมืองของฉัน และเธอก็ไม่แก้ปริศนาให้ฉันฟัง แซมสันจึงบอกว่านี่นะพ่อแม่ของฉัน ฉันยังไม่บอกเลย จะบอกเธอได้อย่างไร นางร้องไห้กับแซมสันตลอดเวลาเจ็ดวันซึ่งเป็นวันเลี้ยงกันนั้น ในวันที่เจ็ดแซมสันก็แก้ปริศนาให้นางฟัง เพราะนางพูดคาดคั้นท่าน และนางก็บอกคำแก้ปริศนาให้ชาวเมืองของนาง พอวันที่เจ็ดก่อนดวงอาทิตย์ตกชาวเมืองจึงบอกแซมสันว่ามีอะไรหวานกว่าน้ำผึ้ง มีอะไรแข็งแรงกว่าสิงโต แซมสันจึงบอกพวกเขาว่าถ้าเจ้าไม่เอาแม่โคของข้าช่วยไถเจ้าคงจะแก้ปริศนาของข้าไม่ได้ แล้วพระวิญ แล้วพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็เสด็จมาเหนือแซมสันอย่างฉับพลัน ท่านจึงลงไปที่เมืองอัชเคโลน ฆ่าชาวเมืองนั้นเสียสามสิบคนริบเอาข้าวของและมอบเสื้อเที่ยวงานให้แก่ผู้ที่แก้ปริศนา แล้วท่านกลับไปบ้านของบิดาท่านด้วยความโกรธจัด ส่วนภรรยาของแซมสันนั้นก็ยกก็ถูกยกให้แก่เพื่อนของแซมสันซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนั้นเสีย ผู้วินิจฉัยบทที่สิบห้า แซมสันชนะคนฟิลิสเตียเมื่อล่วงมาหลายวันก็ถึงฤดูเกี่ยวข้าวสาลีแซมสันก็เอาลูกแพะตัวหนึ่งไปเยี่ยมภรรยากล่าวว่า ข้าจะเข้าไปหาภรรยาของข้าในห้องแต่บิดานางไม่ยอมให้ข้าไปบิดานางกล่าวว่าข้านึกว่าเจ้าเกลียดชังนางเหลือเกิน ข้าจึงยกนางให้แก่เพื่อนสนิทของเจ้าไปน้องสาว ของนางก็สวยกว่านางไม่ใช่หรือขอจงรับน้องสาวแทนพี่เถิดแซมสันจึงกล่าวกับพวกเขาว่าครั้งนี้จะเอาผิดข้าไม่ได้หากข้าทำร้ายคนฟิลิสเตียแซมสันจึงออกไปจับสุนัขจิ้งจอกสามร้อยตัวผูกหางติดกันเป็นคู่ๆแล้วเอาคบเพลิงผูกติดไว้ระหว่างหางทุกๆคู่พอจุดคบเพลิงแล้วก็ปล่อยเขาไปในนาของคนฟิลิสเตียที่ข้าวยังตั้งรวงอยู่ไฟก็ไหม้ฟอนฟ่อนข้าวและข้าวที่ ยังตั้งรวงอยู่นั้นทั้งสวนองุ่นและสวนมะกอกด้วยคนฟิลิสเตียจึงถามว่าใครทำอย่างนี้พวกเขาตอบว่าแซมสันลูกเขยของคนทิมนาทำ เพราะว่าพ่อตาเอาภรรยาของเขายกให้เพื่อนสนิทคนฟิลิสเตียก็ขึ้นมาเอา ไฟเผานางกับบิดาของนางเสียแซมสันจึงบอกพวกนั้นว่าเมื่อเจ้าทั้งหลายทำเช่นนี้ข้าสาบานจะไม่เลิกลาจนกว่าจะได้แก้แค้นพวกเจ้าแล้วแซมสันก็ฆ่าพวกเขาอย่างโหดเหี้ยมเป็นการสังหารครั้งใหญ่แล้วท่านก็ลงไปอาศัยอยู่ที่ช่องศิลาเอตาม คนฟิลิสเตียขึ้นไปตั้งค่ายในยูดาห์และกระจายคนโจมตีเมืองเลฮีคนยูดาห์จึงถามว่าทำไมพวกท่านถึงขึ้นมารบกับเราพวกเขาตอบว่าเราขึ้นมาจับแซมสันเพื่อจะทำกับเขาอย่างที่เขาทำกับเราคนยูดาห์ สามพัน คนลงไปยังช่องศิลาเอตาม และกล่าวกับแซมสันว่าเจ้าไม่รู้หรือว่าคนฟิลิสเตียปกครองเราเจ้าทำอะไรกับเราเช่นนี้ ท่านตอบพวกเขาว่าเขาทำกับข้าอย่างไรข้าก็ทำกับเขาอย่างนั้นและเขาทั้งหลายกล่าวกับท่านว่าเราลงมาเพื่อจับเจ้าและมอบไว้ในมือคนฟิลิสเตียแซมสันจึงบอกพวกเขาว่าจงสาบานซิว่าพวกท่านเองจะไม่ทำร้ายข้าเขาทั้งหลายตอบท่านว่าเราจะไม่ทำร้ายเจ้าและจะมัดเจ้ามอบไว้ในมือของพวกเขาเท่านั้นเราจะไม่ฆ่าเจ้าพวกเขาจึงเอาเชือกใหญ่สองเส้นมัดท่านและพาขึ้นไปจากศิลานั้น เมื่อแซมสันไปถึงเมืองเลฮีคนฟิลิสเตียก็ร้องอึกทึกขณะมาพบท่านและพระวิญญาณของพระยาเวห์เสด็จมาเหนือท่านอย่างฉับพลันจนเชือกพวนที่มัดแขนของท่านเป็นเหมือนป่านที่ไหม้ไฟเครื่องจำลองนั้นก็หลุดออกจากมือ ท่านพบกระดูกขากรรไกร ลาสดอันหนึ่ง จึงยื่นมือหยิบมาและฆ่าคนเสียหนึ่งพันคนแซมสันกล่าวว่า ด้วยขากรรไกรลาเป็นของเป็นของซ้อนกองด้วยขากรรไกรลาข้าได้ฆ่าคนหนึ่งพันเสีย เมื่อท่านกล่าวจบแล้วก็โยนกระดูกขากรรไกรลาทิ้งไปสถานที่นั้นเขาเรียกกันว่ารามัตเฮรี แซมสันกระหายน้ำมากจึงร้องทูลพระยาเวห์ว่าพระองค์จะประทานช่วยกู้อันยิ่งใหญ่นี้โดยมือผู้รับใช้ของพระองค์บัดนี้ข้าพระองค์จะตายเพราะอดน้ำและตกอยู่ในมือของผู้ที่ไม่เข้าสุนัตหรือ พระเจ้าจึงทรงเปิดช่องที่อยู่ในเมืองเลฮีให้น้ำไหลออกมาจากนั้นท่านก็ดื่มและจิตวิญญาณก็สดชื่นฟื้นขึ้นอีกเพราะฉะนั้นที่แห่งนั้นจึงเรียกชื่อว่าเอ็นหักโคอยู่ที่เลฮีจนถึงทุกวันนี้และท่านวินิจฉัยอิสราเอลในสมัยของคนฟิลิสเตียยี่สิบปี อ่านพระคัมภีร์ลูกาบทที่หกข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ความรักที่พึงมีต่อศัตรู แต่เราบอกพวกท่านก็กำลังฟังอยู่ว่าจงรักศัตรูของท่านท่านจงทำดีกับคนที่เกลียดชังท่านจงอวยพรแก่คนที่แช่งด่าท่านจงอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายท่านใครตบแก้มของท่านข้างหนึ่งจงหันอีกข้างหนึ่งให้เขาด้วยใครเอาเสื้อคลุมของท่านไปถ้าเขาจะเอาเสื้อด้วยก็อย่าหวง จงให้แก่ทุกคนที่ขอลาขอจากท่านและถ้าใครเอาสิ่งของของท่านไปก็อย่าทวงคืน จงปฏิบัติคนคนอื่นเหมือนอย่างที่พวกท่านปฏิบัติให้เขาปฏิบัติต่อท่านถ้าพวกท่านรักเฉพาะคนที่รักท่านควรนับว่าเป็น คุณความดีของท่านด้วยหรือเพราะแม้แต่พวกคนบาปก็ยังรักเฉพาะคนที่รักเขาเหมือนกันแต่ถ้าพวกท่านทำดีเฉพาะกับคนที่ทำดีต่อท่านควรนับว่าเป็น คุณความดีของท่านหรือเพราะแม้แต่พวกคนบาปก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าท่านทั้งหลายให้ยืมเฉพาะคนที่ท่านหวังจะได้คืนควรนับว่าเป็นคุณความดีของท่านหรือเพราะแม้แต่คนคนบาปก็ยังให้คนบาปยืมโดยหวังจะได้คืนเหมือนกันแต่จงรักศัตรูของท่านและทำดีกับเขาจงให้เขายืมโดยไม่หวังที่จะได้คืนแล้วบำเหน็จของท่านทั้งหลายก็จะบริบูรณ์แล้วท่านจะเป็นบุตรขององค์ผู้สูงสุดเพราะว่าพระองค์ทรงพระกรุณาทั้งต่อคน อกตัญญูและคนชั่วพวกท่านจงมีใจเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่านมีพระทัยเมตตากรุณา การพิพากษาผู้อื่นอย่าพิพากษาเขาและพวกท่านจะไม่ถูกพิพากษาอย่าตัดสินลงโทษเขาและพวกท่านจะไม่ถูกตัดสินลงโทษจงยกโทษพวก จงยกโทษให้เขาแล้วพวกท่านจะได้รับการยกโทษจงให้เขาแล้วพวกท่านจะได้รับด้วยแบบยัด สั้นแน่นพูนล้นเต็มหน้าตักของท่านเพราะว่าเมื่อท่าน ตวงให้เขาเท่าไหร่ท่านก็จะได้รับการตวงกลับคืนไปเท่านั้นเช่นกัน พระองค์ตรัสกับเขาเป็นคำเปรียบเทียบอีกว่าคนตาบอดจะนำทางคนตาบอดได้อย่างไรทั้งสองคนจะไม่ตก บ่อหรอกหรือศิษย์ย่อมไม่ใหญ่ไปกว่าครูแต่ศิษย์ทุกคนที่ได้รับการฝึกสอนอย่างสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นเหมือนอย่างครูทำไมท่านมองเห็นผงที่อยู่ในตาพี่น้องของท่านแต่กลับมองไม่เห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของคนของตนเอง ทำไมท่านจึงพูดกับพี่น้องของท่านว่าน้องเอ๋ย ให้ฉันเขี่ยผงออกจากตาของเธอแต่ท่านกลับมองไม่เห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่านเองโอ้คนหน้าซื่อใจคดจงดึงไม้ทั้งท่อนออกจากตาของท่านก่อนแล้วท่านจะเห็นได้ถนัดถึงจะเขี่ย ผงออกจากตาพี่น้องของท่านได้ การรู้จักต้นด้วยผลของมันต้นไม้ดีย่อมไม่เกิดผลเลวหรือต้นไม้เลวย่อมไม่เกิดผลดีเพราะว่าจะรู้จักต้นไม้แต่ละต้นได้ก็ด้วยผลของมันเขาทั้งหลายย่อมไม่เก็บผลมะเดื่อจากต้นไม้หนามหรือเก็บผลองุ่นจากต้นระกำคนดีย่อมเอาสิ่งดีออกจากคลังดีในจิตใจของตนและคนชั่วย่อมเอาสิ่งที่ชั่วออกจากคลังชั่วในจิตใจของตนเพราะว่าปากย่อมพูดสิ่งที่เต็มล้นอยู่ในจิตใจ รากฐานรากรากฐานสองชนิดทำไมพวกท่านเห็น เรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ไม่ทำตามสิ่งที่เราบอกนั้น ทุกคนที่มาหาเราและฟังคำของเรา แล้วทำตามเราจะสำแดงให้พวกท่านรู้ว่าเขาเป็นเหมือนอะไรเขาเป็น เขาเป็นเหมือนคนหนึ่งที่สร้างบ้านเขาขุดลึกลงไปแล้ววางรากฐานอยู่บนศิลาเมื่อมีน้ำท่วมและมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวมาซัดบ้านนั้นมันก็ไม่หวั่นไหวเพราะถูกสร้างไว้อย่างมั่นคง ส่วนคนที่ได้ยินและไม่ทำตามก็เป็นเหมือนคนหนึ่งที่สร้างบ้านอยู่บนดินโดยปราศจากรากฐานเมื่อมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวมาซัดบ้านนั้นมันก็พังทลายลงทันทีและความหายนะของบ้าน นั้นก็ยิ่งใหญ่